พาคุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์นะคะ ไปเช็คอินแลนด์มาร์คใหม่ย่านฝั่งธนบุรีกันดีกว่าค่ะ เอาบันเทิงบันเทิงมาบ้างนะ ICS Mixed Use Lifestyle Town นะคะ จับมือพันธมิตรชั้นนำ Lotus เปิดตัวพรีเมียมไฮเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์ใหม่ค่ะ Lotus Privé แห่งแรกในประเทศไทย พร้อมกับส่งมอบประสบการณ์และความสุขให้แก่ลูกค้าภายใต้แนวคิด Always a Good Day ความสุขของทุกวันที่ ICS พร้อมกับเปิดบริการส่วนของพื้นที่ retail เฟสแรกนะคะ ตั้งแต่วันนี้ 11 มกรานี่แหละ เปิดไปแล้วนะคะ บนศักยภาพทำเลทอง เชื่อมต่อจากไอคอนสยาม โดยมีรถไฟฟ้าสายสีทอง สถานีเจริญนครเป็นจุดเชื่อมต่อที่สะดวกสบาย การเดินทางครอบคลุมทั้งรถ รางเรือทำให้สะดวกต่อการเดินทางตอบโจทย์ความหลากหลายภายใต้ไลฟ์สไตล์ที่ชื่นชอบ ดึงดูดกลุ่มลูกค้าหลักนะคะทั้งพนักงานออฟฟิศเจ้าของธุรกิจ ประชาชนทั่วไป รวมถึงนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการด้วย เสริมทัพเข้าไปด้วยพันธมิตรคู่ค้าชั้นนำเปิดตัวบิ๊กโปรเจกต์ต้อนรับปี 2566 ยกตัวอย่างอย่างเช่นธุรกิจบริการด้านความงามและเครื่องสำอางระดับแถวหน้า สินค้าไลฟ์สไตล์แบรนด์แฟชั่น รวมไปถึงร้านค้าที่ให้บริการด้านต่างๆ ที่รองรับการใช้ชีวิตประจำวัน เชื่อมต่อประสบการณ์ระดับโลกจากร้านอาหารแบรนด์ดัง รวมถึงร้านอาหารชั้นนำจากต่างประเทศ เพื่อก้าวสู่การเป็น Food Destination มุ่งตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์มอบประสบการณ์สุดพิเศษให้กับลูกค้า เฟสแรกนะคะ พร้อมเปิดให้บริการในโซนอาหาร Daily Tasty ชั้น G แล้วก็ยังมีพื้นที่อาคารสำนักงานให้เช่าด้วย อย่างเช่นบริษัทธุรกิจ IT Solution และเทคโนโลยี ทั้งนี้นะคะ โครงการ ICS ก็ถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะทำให้ภาพของการเนรมิตสร้างเมืองใหม่ฝั่งธนบุรี ของไอคอนสยามสมบูรณ์แบบ ครอบคลุมทุก segment มากขึ้น พร้อมสู่การเป็นแลนด์มาร์คใหม่ย่านฝั่งธนบุรี ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ครบทุกมิติ สะท้อนถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยค่ะ
ICS นะครับเป็นโครงการที่เราสร้างขึ้นมา เชื่อมต่อกับไอคอนสยามครับเป็น Mixed Use Lifestyle Town เพื่อตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยความสะดวกสบายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของช้อปปิ้งในส่วนของซุปเปอร์มาร์เก็ตเองนะครับซึ่งปัจจุบันเราได้ ร่วมกับทาง Lotus นะครับเปิดแบรนด์ใหม่ที่เรียกว่า Lotus Privé ก็จะทำให้ความสมบูรณ์ของเมืองนี้เนี่ยชัดเจนขึ้น
ก็เราจะนำร้านค้าที่เป็นชั้นนำนะคะของทางร้านอาหารนะคะมีมากกว่า 80 กว่าเจ้านะคะที่จะเปิดกับเรานะคะเราคัดเลือกที่คนที่อร่อยที่สุดนะคะแล้วก็ อาหารหลากหลายที่สุดนะคะจะได้เติมให้เต็มนะคะแล้วก็มีเรื่องของแฟชั่นนะคะแล้วก็ beauty นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็จะมี beauty service นะคะหรือคลินิกนะคะจะมีเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ต่างๆ อยากให้มาเยี่ยมชมอะค่ะ ICS ค่ะ
ครับวันนี้เองเนี่ย ICS ก็เปิดเป็นเฟสแรกนะครับเราถือว่าเป็นการ soft opening ครับเรายังมีพันธมิตรอีกมากมายนะครับที่รอคอยในการที่จะเปิด ICS นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนร้านอาหารในส่วนของโรงพยาบาลศิริราชที่มาร่วมกับเราที่เรียกว่าศิริราช H Solution นะครับแล้วก็โรงแรม Hilton Garden Inn ทั้งหมดนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า แล้วก็ประสบการณ์ของลูกค้า ทางฝั่งธนนะครับที่จะเข้ามาช้อปปิ้งนะครับให้ความสุขนะฮะทั้งครอบครัวแล้วก็ส่วนตัวแล้วก็นักท่องเที่ยว